ไม่เห็นหน้าเจ้าของ
นี่มากิน ก๋วยเตี๋ยว มะระก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ชิวๆเลย
มะระไป
บ่กิน แซ่บอยู่ มะระเนี่ยขมๆพี่น้อง ขมแต่ว่าเรากินกับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่มันสิลงตัวมันแซ่บมันสิบ่ขมหลายนะ บ่ขมคือจั่งเรากินมะระเพียวๆครับ มันแซ่บ แซ่บ
แซ่บไหมลูก
ตีนไก่ เบิ่งตีนไก่ดูพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าต้มจนเปื่อยเบิดเด้อน่ะ เปื่อยแล้วกินแล้วก็ดูดหนังมันออกเหลือแต่กระดูกครับแต่ผมบ่กินนะผมย้านมันหนีบปากผมกระดูกมัน เอาเด้อ
อืม
ผมย้านนั่นกระดูกมันหนีบปาก คือจั่งปีกไก่จั่งซี้ผมบ่กินนะให้เมียผม
หนีบอีกบ่
เคยกินเที่ยหนึ่ง กระดูกไก่มันแตกครับให้กินแล้วมันหนีบปากแกพอผมดึงออก ดึงแห้ง บาดปาก ยากอีกก็เลยบ่กินครับ แซ่บอยู่ร้าน ผมบ่มักดอกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ กินก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหยังกินได้อยู่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยผมบ่มัก ปานใด
นก
แซ่บๆพี่น้อง
อืม
น้ำซุปมันแซ่บอยู่แล้วนะ
เผ็ดนะ กว่าเสีย
แซ่บ น้ำส้มครับผม โอ้แซ่บเข้ากันดี
ป๊าป๊าของป๊าป๊าเผ็ดไหม
เผ็ด แสบปากน้ำ เป็นยังอยากกินล่ะ
อ่ะ เททิ้งหมดแล้ว
มี ปีกไก่น้ำครับ ปีกไก่
มันแซ่บเด้
บ่กินมาให้
อืม
ถ้าทุ่มเป็นปีก เป็น ตีนไก่จั่งซี้
เผ็ดกับบ่กิน
ผมบ่กินครับ ผมบ่มักตัว ถ้าแม่นกินเป็นเนื้อเป็น ส่วนอกไก่จั่งซี้กินอยู่ครับ แล้วก็น่องไก่ทอดนี่กินอยู่แต่ว่าเป็นปีกเป็นตีนนี่บ่กินมันจั่งใดมันเป็นเอ็นมันบ่แซ่บไหมเป็นเอ็นครับ คือจัง ยำเหมือนกันอะมันจะมียำตีนไก่ยำอย่างไรบ่กินจักเที่ยมันเป็นจั่งใดมันเป็นเอ็นมันบ่ค่อยแซ่บนะ ลางคนมักๆนะครับ แต่ผมบ่มักนะ อร่อย ลองดูพี่น้อง
เอา เททิมแล้ว
คือเทียงสันลูก เดี๋ยวมันเทหลด
เกี้ยวเยี่ยว โอ้ เอา โอ้ย แม่แก้ว
น้ำซุปแซ่บๆครับ ลองดูล่ะ อหย่างลูกเฮ็ดหยัง
อืม
ลูกหมาเห่าบ่
มา
อหย่างเนาะ
ตัว ตก
เผ็ด
มันเผ็ดลูก เผ็ดด้วยนะ
เผ็ด
แม่
ครับผม
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> นั่งข้างในได้บ่
โอ้ตก
โอ้ นั่งมา
แม่
มีข้าวกล้องได้ไหม อ๋อ ไปง่วมเดี๋ยวบ่ได้เด้อค่ะ
มาทานมาพี่น้อง
อืม
มาทานวะ
อืม งากูนี่งุบมันนี่ละ
กินไปกวนไปเอาไป นี่นะครับคือความธรรมชาติเขาไม่ต้องแบบว่าเมฆนั่นเมฆนี่
พี่กากลับมา เอาอะไร มันเผ็ด
มันคือความธรรมชาติและความลงตัวครับพี่น้อง
หืม หืม
ไม่เอาลูกไม่เอาจะกินอะไร
กินมัน
โอ้ผมเปิดเราเนี่ยนะเห็นปะ แซ่บครับ
หืม แซ่บ
แซ่บแซ่บ อร่อย
เออลูกค้ามาแล้ว
บ่ต้องนึกจะเฮ็ดกาแฟก่อนนะ กาแฟ อยากกินกาแฟครับตอนนี้อยากนอนกินอันกินนานๆเนี่ยอยากนอนเนี่ยพี่น้อง ลูกค้ามาจะตัดผมเลยครับเปิ้ลจะเข้า ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ อะไร
เอานี่ไหมเนี่ย
กินเลือดไก่แล้วเลือดหมูนะอร่อยเผ็ด
เผ็ดหน่อยนะ ดูดให้หน่อยดูดให้ด้วย ไม่ตกตก ดูดูจะไปดึงเสื้อแม่สิ เนี่ยอ่อยอ่ะ กินไม่ทำกินหรอก
ปังมานี่เลย
นี่ของปัง
นะไปปังมานี่ มานี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แม่กินก่อนนะ
ตรงนี้ ปังปังมามานี่มา ขึ้นมาขึ้นมา มานี่ขึ้นมาขึ้นมา ปังมามา เฮ้ย มาเนี่ย มานี่มา
แม่แม่ อืม อืม
เพิ่งหมาลงพ้นเหมือน ธรรมชาติบ่พี่น้อง <laughs> ธรรมชาติเหรอ เอาละครับนี่ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ